สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวยโส Channel นะคะ วันนี้ทำกับข้าวเย็นกัน ทำไข่พะโล้จ้าสูตรสาวยโส อ๋ออุ้ยน้ำล้น ทำกันเลย อันนี้ เราก็จะใช้ ของ ใส่นี่ลงไปก่อน โป๊ยกั๊กกับอะไรกับไม้อะไรเขาเรียกไม้อะไรไม่รู้ มันหอม เครื่องพะโล้เนี่ยค่ะ เครื่องพะโล้ใส่นี่เข้าไปคั่วก่อน พอมันหอมๆเราก็เอา กระเทียมรากผักชี เทียมรากผักชีลง สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า ไข่ต้มอยู่บ้านในเป็นกล่องอยู่ รอสักครู่เดี๋ยวเราผัดเครื่องก่อน เราผัดเครื่องเสร็จแล้วเราก็ไป ปอกไข่จ้า หมูสามชั้นลงไป โอ้ยหอม หอมหอมหอมกระเทียม หอมกระเทียม เมื่อกี้ก็ใส่ ผงพะโล้ลงไปนะคะ ใส่ผงพะโล้ลงไปแล้วใส่สองซองเลย โอ้ย ใส่น้ำไปนิดนึง อันนี้เราก็จะใส่น้ำเดือดแหละใส่น้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไป เดี๋ยวปล่อยให้นางเดือดก่อนนะจ๊ะ ปึ๊บพอหม้อเดือดปรุงเลยจ้า อันนี้น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ ช้อน ใส่ขนอไปก้อนนึง นี่เกลือนะจ๊ะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปโอ้ยไข่กับบ่งามค่ะ ปอกบ่งามบ่รู้เกิดจากอะไรไข่สดหรือไม่สดไม่แน่ใจ ใครรู้บอกค่อยแหน่ ต้มแล้วมันปอกบ่งามแหมมันไข่ใหม่หรือไข่เก่ากับบ่รู้นะจ๊ะ ปอกมึงเนี่ย ไม่เป็นไร ค่อยบ่รู้ ตุนจนหมูเปื่อยนะคะตุนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราตุนให้หมูเปื่อยก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีนึงว่ารสชาติมันใช้ได้ไหม เออถ้าเกิด ถ้าถ้ารสชาติใช้ได้เราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วไข่พะโล้เรา ตุ๋นหมูก็ตุ๋นไปเรื่อยๆแหละจนหมูเปื่อย แต่ชิมดูแล้วโอเครสชาติอร่อย พอดีนัว เดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวตักให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสีสันสดใส ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะบ้านนี้บ้านนี้ชอบน้ำ มักสดน้ำไข่พะโล้เด้อจ้า มีน้อยกินน้อย อย่ากินเยอะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่เสร็จแล้วไข่พะโล้เรา ตักใส่ถ้วยเรียบร้อย เมนูกับข้าวก็จะมีส้มตำขนมจีนผัก อันนี้ไข่ข้าวด้วยนี่ไข่ไข่เขาไข่เขา ปอกสองหน่วยก่อน ลองกินเบิง อันนี้มีน้ำพริกด้วยด้วยนี่ น้ำพริกสาวยโส โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย